การจราจรกันบ้างนะคะ การเดินทางกลับเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ไปที่ถนนมิตรภาพกันก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยโดยภาพรวมก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดี จะมีชะลอบ้างเป็นบางช่วงนะคะ
ครับ
คุณมนทิราบำเหน็จพันธ์นะคะ มีรายงานสดเข้ามาจากถนนมิตรภาพบายพาส นครราชสีมาขอนแก่นจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจากสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพบายพาสขอนแก่นนครราชสีมาขณะนี้นะคะถือว่าการจราจรยังคงคล่องตัวดีอยู่ค่ะส่วนบรรยากาศที่สถานีขนส่งแห่งที่สองจังหวัดนครราชสีมาวันนี้นะคะบางตากว่าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ เดิมที่บรรยากาศที่สถานีขนส่งแห่งที่สองจังหวัดนครราชสีมาได้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศทยอยเดินทางมาจากต่างอำเภอและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อมาต่อรถทัวร์ไปยังกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกซึ่งวันนี้บางตากว่าเมื่อวานที่ผ่านมาโดยต่างหอบหิ้วสัมภาระอาหารแห้งสำหรับนำไปรับประทานเองเพื่ออาหารแห้งสำหรับนำไปรับประทานเองเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและเป็นของฝากต่างได้เข้าคิวซื้อตั๋วโดยสารเพื่อให้ทันกลับไปทำงานขณะที่ก่อนหน้านี้ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาได้มีประชาชนบางส่วนได้ทยอยเดินทางกลับด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาภายหลังกลับจากฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัว ส่วนที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีซึ่งเป็นสถานีต้นทางสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้จัดเตรียมขบวนรถไฟเสริมมาตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่ห้ามกราคมมีการเพิ่มขบวนรถไฟวันละสองขบวนโดยเสริมจากจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดละหนึ่งขบวนได้มีประชาชนเริ่มเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเพื่อไปทำงานส่วนการจองตั๋วที่นั่งชั้นที่หนึ่งและชั้นสองถูกจองตั๋วล่วงหน้าทุกที่นั่งส่วนตั๋วชั้นสามสามารถซื้อได้ในวันเดินทางท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ ขณะที่การจราจรบนถนนมิตรภาพอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ได้มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อกลับไปทำงานเป็นจำนวนมากโดยสามารถใช้ความเร็วของรถได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งบริเวณทางขึ้นเนินสูงรถชะลอตัววิ่งด้วยความเร็วต่ำอีกทั้งมีติดช่วงหน้าฟาร์มโชคชัยและหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า จึงทำให้รถชะลอตัวติดขัดและในช่วงบ่ายของวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจะเปิดช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายรถ ส่วนสภาพการจราจรเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานตอนบนที่อำเภอหนองบัวโคกจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นถนนเลี่ยงสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพไปยังอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีก็มีปริมาณรถหนาแน่นและติดขัดเป็นบางช่วงโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เร่งระบายการจราจรให้ค่ะ และถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ ที่เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันออกไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะว่ากิโลเมตรที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีมีสองช่องการจราจรรถวิ่งสวนทางโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกลวยยางมาวางปรับเส้นทางเป็นสามช่องทางการจราจรให้รถขาลงมาจากจังหวัดนครราชสีมา สามารถวิ่งได้สองช่องและรถขาขึ้นวิ่งได้หนึ่งช่องซึ่งทำให้การจราจรติดขัดน้อยกว่าทุกปีเช่นเดียวกับบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบแปด ตำบลบุพราม อำเภอนาดีก็ได้ดำเนินการให้รถวิ่งเช่นแบบเดียวกันถึงแม้ว่าการจราจรจะติดขัดแต่รถก็สามารถวิ่งได้อย่างช้าๆสลับกับการหยุดนิ่งค่ะ และจากการตรวจสอบของทีมข่าวที่บริเวณจุดบริการประชาชนของหน่วยทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พบว่ามีประชาชนแวะมาพักดื่มกาแฟสอบถามเส้นทางตลอดจนขอรับยากับเจ้าหน้าที่แพทย์เคลื่อนที่กันอย่างต่อเนื่องเพื่อคลายความเมื่อยล้าจากการขับรถสำหรับจุดบริการประชาชนของหน่วยทหาร ยี่สิบ แห่งของกองทัพภาคที่สอง การเปิดจุดบริการประชาชนในพื้นที่ในห้วงตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคม ถึง สาม มกราคม มีผู้ใช้บริการรวมทั้งหมดจำนวน เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดบนถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชสีมาซึ่งว่าคาดว่าของช่วงเย็นของวันนี้นะคะปริมาณรถจะหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ค่ะช่วงนี้ขอเชิญพบกับข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกับทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณมนทิราและก็ทีมข่าวด้วยดูจากภาพเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มหนาแน่นหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายที่อาจจะมีติดบ้างในบางช่วงก็ยังไงใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ
อ่าครับ ครับ อืมใช่ครับ ครับที่อีสานนี่ที่เป็นห่วงคือแถวปากช่องที่เมื่อวานนี้เอาเลทที่บางจุดนี้ยาวเกือบสิบกิโลเมตรเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
นะครับนี่คือที่ภาคอีสานมิตรภาพนะครับไปที่เส้นทางที่จะเป็น